พม่าใหญ่มาจากไหน ล้อมคนไทยที่ตลาดบางบอน ทำตัวเป็นเจ้าพ่อ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงเช้าทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณสี่ทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องพม่านี้ใหญ่มาจากไหน ล้อมคนไทยที่ตลาดบางบอนนะครับทำให้คุณเต้อาชีวะเนี่ยตัวแทนพี่น้องคนไทยนี่เดือด บอกว่าจะลงพื้นที่ที่ตลาดบางบอน ให้พม่านี่มาล้อมหน่อย อยากเจอนะครับ ประเด็นมันก็คือว่ามีทีมงานคนไทยนี่แหละครับ ทีมงานคุณเต้อาชีวะนี่ลงพื้นที่ที่ตลาดบางบอนอาอาจจะไปหาข่าว อาจจะไปหาข้อมูลอ่าแต่ว่าเอาโทรศัพท์เอากล้องมาถ่ายนั่นนี่ที่ตลาดบางบอนนี่ไม่ได้นะ พม่าเขาห้ามนะมันเป็นพื้นที่ของพม่าอ่าพม่าก็กางนะครับเข้ามาล้อมไม่ให้ถ่ายอ่าประมาณว่าคือพื้นที่นี้มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ไง แล้วมันที่นี่มันเป็นมันเป็นประเทศไทยนะทำไมคนไทยเขาจะทำไม่ได้อ่าก็เลยล้อโดนเมียนมานี่ล้อมนะครับ นี่แหละครับทุกคนนี่คือตัวแทนคนไทยที่รู้สึกว่าไม่พอใจนะครับการที่เห็นต่างด้าวหรือต่างชาติเนี่ยมามีอำนาจเหนือคนไทยไม่ได้ คือผมก็อยากจะพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าฝากถึงพี่น้องคนพม่าทุกคนนะครับที่ติดตามในช่องผมนะครับในคลิปผม ในฐานะผมก็ไม่ใช่คนไทยนะ คือผมว่าเลิกนะครับ เลิกเข้าไปยุ่ง เลิกตกเป็นเหยื่อ นักการเมืองบางท่านเถอะครับ เราไม่ใช่คนไทยครับทำไปก็มีแต่ผิดกฎหมาย มีแต่เสียเปรียบผิดกฎหมาย เข้าใจนะครับว่าทำตามนายสั่งทำตามคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่หารู้ไหมนะครับว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมไทยเนี่ยการเมืองไทยคุณคุณก็ต้องเข้าใจการเมืองไทยว่าเป็นแบบไหนนะครับอ่าบางทีเนี่ยบางพรรคนะครับ บางพรรคนี้หาเสียงเนี่ยอ่าไปยืนถือปุงถือป้าย เวลาไปหาเสียงลงพื้นที่ ผมกล้าพูดเลยนะ บางทีก็ยังใช้แรงงานต่างด้าวเลยอ่าได้ค่าจ้างวันละห้าร้อยอ่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ไปยืนถือป้ายทั้งทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองในพม่าเลยนะ มันเป็นการเมืองไทย งานบางงานเนี่ย ก่อนที่จะรับนะครับ ถ้าโดนจับโดนตรวจสอบมาก็ซวยนะครับ นักการเมืองไทยที่เขาหาผลประโยชน์ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย เขาไม่ได้ไปไหนนะ อย่างมากก็โดนตรวจสอบนั่นนี่ ถ้าโดนจับเป็นข่าว แต่พม่าเนี่ยคือคุณถูกจับส่งกลับประเทศนะ เพราะฉะนั้นคือเลิกเถอะครับ เลิกที่จะไปตกเป็นเหยื่อนักการเมือง แล้วก็ตลาดบางบอนนี่มันก็ขึ้นชื่อเนาะ เป็นตลาดพม่าไปแล้วอะกลางคืนตีสองตีสามเนี่ยไปดูสิ ตีสองตีสามพม่าวัยรุ่นนี่ตั้งกลุ่มนะครับ โอ้ไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเสียงดัง อ่า ขับรถมอไซค์แต่งรถนั่นนี่นะครับ โอ้โหเก๋านะครับ คือ คือไม่อยากเห็นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่อยากเห็นเหมือนกัน ถ้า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 เกิดสมมติว่าผมเป็นคนไทยนะ ผมก็ไม่อยากเห็นเหมือนกันว่าต่างชาติจะมามีอำนาจเหนือคนไทยอ่ะ การเมืองไทยมันไม่เหมือนประเทศไหนในโลกนะ ผมจะบอกให้ คุณอย่าเป็นอย่าไปทำเหมือนอเมริกา อย่าไปทำเหมือนอ่าแคนาดาหรือประเทศอื่นๆนะครับอ่าในในยุโรปอเมริกา ไปไปมาๆนะครับ ในสภาต้องมีคนผิวสีอ่าในสภาอเมริกาต้องมีต่างชาติมามีส่วนร่วมทางด้านการเมือง เพราะได้สัญชาติอเมริกาได้สัญชาติแคนาดาอะไรอย่างเงี้ย คือเมืองไทยมันยังไม่ไปถึงจุดนั้น คือคนไทยเท่านั้นเลือดไทยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่จะลงเล่นการเมืองหรือเป็นสสในประเทศไทยนะครับ ขนาดลูกครึ่งยังเป็นไม่ได้นะครับ อันนี้คือการเมืองไทยมันไม่เหมือนประเทศอื่น ที่จะต้องว่าคำว่าเสรีประชาธิปไตยนะครับ ต่างด้าวพม่าอ่าพูดภาษาไทยไม่ชัดไม่ได้เกิดที่เมืองไทย พ่อแม่ไม่ใช่คนไทยแต่ได้สัญชาติไทยไปไปมาๆไปนั่งอยู่ในสภาแบบนี้ คือผมว่าคนไทยเขารับไม่ได้จุดนี้นะฮะอืมเพราะเพราะฉะนั้นนะครับ คุณเต้อาชีวะนี่ก็เลยเดือดนะครับอ่าประกาศผ่าน TikTok เลยนะครับ แล้วก็ประสานงานไปที่อ่าเครือข่ายคนไทยที่รักชาติ จะลงตลาดบางบอน ฝากถึงอ่าชาวพม่านะครับที่กลางๆนะครับ ที่จะบอกว่าตัวเองมีปืนมีอาวุธอ่าเป็นเจ้าพ่อที่ตลาดบางบอนเนี่ย ฝากไปล้อมคุณเต้อาอาชีวะหน่อยนะครับ คุณเต้เขาประกาศเองนะ เขาอยากเจอเขาอยากเห็นนะครับ อืม บางทีเนี่ย พม่าถ้าหลบได้ก็หลบนะ อันนี้ผมฝากถึงนะครับ มันไม่คุ้มหรอก คนที่อยู่เบื้องหลัง เวลาเจอหนักๆเข้าไปนะครับ เหมือนโหนกระแส มีตำรวจส่วนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่เข้าไปนะครับอ่า นักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังก็อยู่ไม่ได้ นะครับ เพราะกระแสคนไทยส่วนใหญ่ในสังคมไทยขึ้นชื่อว่าต่างด้าว ขึ้นชื่อว่าคุณไม่ใช่คนไทยแล้วมัน มันสู้เขาไม่ได้ นะครับ อันนี้ฝากถึงเมียนมานะว่าถ้าฟังภาษาไทยรู้เรื่อง ก็เลิกเถอะครับ อ่า เลิกทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ ตรงนั้นตรงนี้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ มันไม่ใช่ที่ต่างด้าวที่จะมามีอำนาจ หรือเป็นใหญ่เหนือคนไทยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ อ่าทำงานกินค่าแรงไปวันๆดีที่สุดแล้ว ส่งเงินกลับบ้าน เรื่องบางเรื่องนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งดีกว่านะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นำเด้อครับ พี่น้องครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา สบายดี สวัสดีครับ